สวัสดีค่ะ อี พี นี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่หมู่บ้านระเบียงเมา อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะคะ ถึงแล้วจ้า ทางแยกบ้านระเบียงเมานะคะ เราจะไปตาม จี พี เอส นะคะ หวังว่าสิริคงไม่พาเราหลงทางนะคะ ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวไปตาม จี พี เอส เลยค่ะ
ไปตรงนี้ใช่ไหม
ก็จะเป็นสามแยก สิริบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายตรงไปนะคะ ไปตามที่สิริบอกเลยค่ะ ใกล้จะถึงทางแยกอีกแล้ว สิริบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายค่ะ โอ้ย ป้ายค่ะ ป้ายเล็กนิดเดียวค่ะ อ่า เลี้ยวมาทางซ้ายนะคะ ไปค่ะ สิริบอกว่าให้ตรงไปเรื่อยๆนะคะ อีกไกลอยู่ตรงไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วสิริก็จะบอกว่าเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวไปทางขวานะคะ ปรูดนู่น ตรงไปอีกแล้ว ถูกไหมล่ะสิริ ให้ตรงไปตรงไปนะคะ มีแต่สองข้างทาง มีแต่สวน อ่า แก้วมังกรนะคะ เขาจะปลูกแก้วมังกรนะคะ ที่นี่แก้วมังกรแล้วก็อะโวคาโด อ่า ทุเรียนนะคะ สองข้างทาง ไม่มีรถสักคันเลยค่ะ เอาจะกลับก็กลับไม่ได้บัดนี้ สิริบอกว่าตรงไปเรื่อยๆ ป๊าด ก็อีกไกลอยู่นะ ดูค่ะ วิวสองข้างทางสวยมาก แก้วมังกรเต็มเลยนะคะ มีแก้วมังกร สวนยางพารา สวนอะโวคาโด สวนทุเรียนค่ะ แถวนี้ค่ะ ตรงไปค่ะ ลง โอ้ย ทางลงเนินอีกแล้ว เปลี่ยนใจไหมเนี่ย สิริขาป้าด ตรงไปตรงไป ไปค่ะ ตามทางไปเรื่อยๆค่ะ ทางก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ถนนดีอยู่ แต่ว่าก็แคบนิดนึง ถ้ามีรถสวนมาก็จะคงจะต้องจอด คันหนึ่งก็ต้องจอดนะคะ ป้าด ทำไมตรงไปอย่างนั้นล่ะ ตรงไปนู่น มีแต่ภูเขานี่ค่ะ แก้วมังกรค่ะ ด้านซ้ายก็แก้วมังกร ด้านขวาก็แก้วมังกรนะคะ เอ๊ะ เราจะเปลี่ยนใจไหมเนี่ย เราจะกลับคืนไหม เอาผู้ร่วมเดินทางก็บอกว่าได้มาแล้วก็เดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ ป๊าด ถ้าของจริงอะนะคะ สวนแก้วมังกรเนี่ย เยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ยางพารา มีด้านขวามือ แก้วมังกรอีกแล้ว อุ๊ย เจอรถหนึ่งคันค่ะ นี่ก็จอดค่อยๆจอดให้กัน ไปเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ มีแต่เข้าในภูในเขาแท้บัดนี้ เพิ่งจะเจอรถหนึ่งคันนะคะ นี่ขวามือก็จะเป็นแก้วมังกร สวนแก้วมังกรเต็มเลย มีทั้งสีแดงสีเหลือง ซ้ายมือก็จะเป็นสวนยางพารา อุ้ย อันนี้ตรงไปหรือเลี้ยวนี่ สิริว่ายังไง อุ้ย สิริบอกให้เลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยวมาทางซ้ายค่ะ ตรงไปอีก อุ้ย ยาวไปยาวไปค่ะ มีแต่ป่า รถก็ไม่มี อู้ เราจะไปต่อไหมเนี่ย เจอรถอีกหนึ่งคันค่ะ เจ้าของสวนเขาจอด นี่เข้ามาสวนของเขา ป๊าด ตรงไปอีก ยังไม่ถึงอะค่ะ นู่น แต่ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ อู้ ถนน อู้ กลับดีไหม น้องก็บอกว่าไม่ต้องกลับได้มาแล้วว่าอย่างนั้น นี่ก็จะเป็นทางลงอีกแล้วค่ะ ลง อู้ย ลงเขา อู้ วิว วิว วิวสวยมากทางด้านโน้น เดี๋ยวเราจะจอดรถนะคะ ถ่ายบรรยากาศสวยๆ เก็บไว้ดูค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก นี่จะเป็นบ้านสวนของเขา นี่มีอยู่หลังนึง ด้านขวาค่ะ ด้านขวาป๊าด อู้ สวยจังเลย ว้าว บรรยากาศสุดยอด ถ้าจะกลับก็ยังทันนะ น้องบอกว่า ไม่กลับไปต่อค่ะ ไปต่อก็ไปต่อค่ะ ลุยลุยลุยค่ะ ลงแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นทางลงนะคะ ลาดชันนิดนึง ลงเสร็จแล้วก็โค้งแล้วก็จะขึ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะ มีแต่ป่ายังไม่เจอรถนะคะ เพิ่งจะเจอรถแค่สองคันนะคะ ไปค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ว้า แต่วิวนะคะ วิวสวยจริงๆเลยค่ะ ดูท้องฟ้าแล้วก็มีเมฆ มีหมอกด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศแบบเป็นครึ้มๆ บรรยากาศก็จะไม่ ไม่ค่อยแดดค่ะ เป็นบรรยากาศครึ้มๆนะคะ โอ้ นี่ อ๋อ เจอรถอีกคันนึงเข้ามาสวนเขาค่ะนี่ มาสวนเขาสวนแก้วมังกร เจอแล้วหนึ่งคัน ปื๊ด เราก็ผ่านไปอีกค่ะ ไปกันเลยจ้า ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะขึ้นขึ้นแล้วก็โค้งๆขึ้น เนินลงเนินนะคะ เป็นโค้งแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ จนเราไม่รู้สึกเลยว่าเรามาอยู่บนเนินได้ยังไง นี่ค่ะ โอ้ย วิวตรงนี้ ดูค่ะหมอกนะคะ ขาวๆนะ ทั้งหมอกทั้งนู่นนะ มันจะเป็นเหวลงไปค่ะ โอ้ สวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะ ไป สิริบอกให้ตรงไปค่ะยังไม่ถึงนะคะ ใกล้หรือยังเนาะสิริ สิริบอกว่าใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว อู้ เป็นป่าเรื่อยเลยบัดนี้ไม่มีบ้านคนไม่มีบ้านคนเลยมีแต่สวนแต่ว่าไม่มีคนนะคะไม่เห็นคนสักคนเลย เอาขึ้นเนินลงเนิน อันนี้ก็จะขึ้นอีกแล้วโค้งแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้น ชันอยู่นะคะนี่ ตรงนี้แหละสูงสูงกว่าเขาเลยตรงนี้ สูงปื๊ดขึ้นมา ขึ้นมาอยู่บนเนินเลยบัดนี้ ไปจ้า ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ นี่จะถึงสามแยกตรงนี้เขาบอกว่า บ้านระเบียงเมาเลี้ยวขวาแยกขวาเข้าไปเลยค่ะ ตรงไปเลยป๊าดขึ้นมาอยู่บนเนินแล้วค่ะ ใกล้แล้วสิริบอกว่าใกล้แล้วใกล้จะถึง บ้านระเบียงเมาแล้วนะคะ โอ้ไหนล่ะ ป๊าดขึ้นมาจนสูงเลยค่ะอยู่บนเนินเลยค่ะ นี่ จะถึงแล้วเห็นแล้ว นี่ค่ะ เอ้าไม่เห็นมีคนเลยทำไมเงียบจังเลยนี่ไงเห็น รถจอดอยู่ด้านซ้ายมือนี่สองคัน รถเก๋งกับรถปิกอัพเขากำลังจะลงนี่ นี่เราจะจอดตรงนี้แหละค่ะ ถึงแล้วจ้าบ้านระเบียงเมานะคะวิวสวยมาก แล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ